สว่านกระแทกไร้สาย สาม ระบบ ขันเจาะกระแทกได้ของ OSUKA รุ่น O C H D แปดศูนย์สอง มอเตอร์ไร้แปรงถ่านรองรับงานหนักเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูน ตัวนี้เจาะได้สบายเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูรีวิวเจาะปูนเจาะเหล็กเจาะไม้กัน จบรีวิวแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวสว่านกันนะคะ อย่างที่บอกตัวนี้เป็นสว่านสามระบบขันเจาะกระแทก แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้า นิวตันเมตร ความเร็วรอบอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที หัวจับดอกสว่านได้ ศูนย์จุดแปด ถึง สิบ มิล ปรับแรง torque ได้ ยี่สิบ ระดับ ปรับความเร็วได้ สอง ระดับ ปรับหมุนซ้าย ขวา slow ตามแรงมือกด มีไฟส่องสว่างไร้เงา ทำงานได้สะดวกแม้ในที่มืด มีตะขอเกี่ยวและสายคล้องมือมาให้พร้อม มีที่เก็บดอกไขควง แล้วก็มีดอกไขควงตัวนี้แถมมาให้ด้วยนะคะ ด้านท้ายก็จะเป็นแม่เหล็กสำหรับติดดอกสกรู ในชุดเขาก็จะมีตัวสว่าน แบตเตอรี่สองก้อน แท่นชาร์จ ดอกไขควง สิบ ตัว หนึ่งชุด ดอกสว่านสี่ดอก ข้อต่อดอกไขควงหนึ่งอัน ทั้งหมดนี้มาในกล่องพลาสติกอย่างดี ด้านหน้ามีที่เก็บอุปกรณ์ ดอกสว่าน ดอกไขควงให้ด้วย